สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK เจ้าจ้า วันนี้สิพาพี่พาน้องไปเยี่ยมญาตินะคะ ผู้บ่าวข่อยเพิ่นบ่มักออกกล้อง บ่มักออกก็บ่ให้ออก แค่นั้นล่ะมื้อนี้อากาศบ่ดีเลยจ้ะพี่น้องจะให้พี่น้องเบิ่งอากาศข้างนอกจ้ะ ทักทายพูดคุยกัน ระหว่างการเดินทางนะคะ อากาศบ่ดีเลยมื้อนี้ฝนตกแฮงทั้งฝนทั้งลมจ้ะพี่น้อง ดีจ้ะเบิ่งอากาศข้างนอก อากาศข้างนอกไม่สวยเลยฝนตก ฝนตกมากฝนตกแรง อากาศก็สิมืดๆ ผ่านพ้นความหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย อากาศข้างนอกบ่ดี ไม่ดีก็ไม่ต้องดู มาสิสิอันเดี๋ยวก็สิให้เบิ่งอีหยังพี่น้อง คือบ่ชัด ไม่ชัดเลย เห็นบ่รถข้างหน้า รถเก๋งอย่างงามเลยพี่น้อง ข้างหลังเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นบ่อนอัน เป็นพ่วง ท้ายรถเนาะจ้ะเนาะ จะเป็น พ่วงเป็นนั่นขายของอ้อยบ่แม่นขายขนของจ้ะพี่น้องเบิ่งรถคัน หน้า
Prøv at se den der lampe. Hold
<laughs> เยอะ
kæft, mand.
เบิ่งคันหน้ามันเป็นรถท่องเที่ยวเนาะ เทิงจักรยานเทิงอันเบิ่งอันหลังคาพี่น้อง
Hvad lige for den vælter dog? Kæft, mand. Det er da helt vildt farligt, det der.
เยอะ โอ้ยทั้งสองกำสองฝ่ายอันนี้ก็คือกันจ้ะพี่น้องมันพากันไปเที่ยวได้นี่แสดงว่ากลุ่มเดียวกันมันพากันไป คนยังกระเดียกกระดอเดี๋ยวเอ้ย จะมัน คันนี้ก็เป็นรถตู้เนาะแต่ว่าเทิงมันก็ยังมีอยู่เด้ล่ะมีของอยู่ <laughs> ให้เบิ่ง นี่แหละ ต่างประเทศก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคันแม่นเพิ่นไปเที่ยวไปหยังเป็นครอบครัวจั่งซี้นะ คันไปเที่ยวเป็นครอบครัวจั่งซี้ก็ขนของไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องขนไปอีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ยแต่ว่าจั่งว่าแหละเขาเจ้า เอ่อ มันบ่มีบ่อนซื้ออยู่ซื้อกินน่ะพี่น้องเพิ่นสิขนครัวไปนำ คือมาดามไปสิคันมาดามไปเที่ยว ไปเที่ยวสิหม้อแหกแตกกระบวยมาดามขนไปเบิด เทิงครกเทิงสากจั่งซี้ก็ขน ขนไปจ้ะ เพื่อลูกเต้าเนาะจ้ะเนาะไปกินอาหารบ้านเขาบางเทื่อมันก็แพงแพงบ่เท่าใดดอกพี่น้องมันบ่แซ่บและอีกอย่ หนึ่งมันบ่อยู่ท้อง มันบ่มันบ่คุ้มมันบ่คุ้มกับเงินที่เสียไป เฮาก็ตัดสินใจเอาขนหม้อข้าวหม้อแกงไปนำ ขนหม้อข้าวหม้อแกงครกสาก เสียขนไปหมดล่ะยามมันยามมาดามไปเที่ยวก็คือกันล่ะ ขนของพะรุงพะรัง เพราะว่าผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนเนี่ยก็ต้องขนไปหมดจ้ะพี่น้อง จังบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮายามไปเที่ยวสะดวกสะดวกสะดวกสบายอีหลีบ้านเฮายามไปเที่ยวเนี่ยข้อยมัก มักยามไปเที่ยวบ้านเฮาน่ะ ได้กระเป๋าเงินอันหนึงไปจ่อยแต่ว่าอยู่นี่บ่แม่นเด้อพี่น้องต่างประเทศนี่ ที่หลับที่นอนผ้าปูที่ที่นอน ผ้าปูปลอกหมอนหยังสิเจ้าขนไปเบิดหม้อแหกแตกกระบวย เจ้าขนไปหมดเลย เพราะว่ามันบ่มีบ่อนซื้อ บ่มีบ่อนขาย เฮาก็ต้องแบบคือจั่งย้ายบ้านล่ะพี่น้องคันเฮาไปเที่ยวไปหยังในต่างประเทศจั่งซี้ก็คือย้ายบ้าน ยกเว้นแต่ว่าเฮาอั่น เอ่อไปสองผัวเมียสิไปเช่าโรงแรมอยู่จั่งซี้นะ แบบนี้จั่งโอเคเฮาบ่ต้องเอาที่หลับที่นอนไป นั่นล่ะ แต่ว่าบางคนหม้อแหกแตกกระบวยถึงสิไปเช่าโรงแรมอยู่หม้อแหกแตกกระบวยครกสากกระเบืออิหยังสิเพิ่นก็ขนไปหมดคือกันจ้ะ เพราะว่าบางคนนี่อาหารต่างประเทศเพิ่นบ่กินเลยจ้ะบ่กินบางคนเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นกินบ่เป็นบางคนเพิ่นก็ แต่มาดามกินเป็นเบิดคุอย่างล่ะแต่ว่ามันบ่อยู่ท้อง แค่นี้ล่ะมันบ่อยู่ท้อง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาดามไปสองคนตายายจั่งซี้ก็ส่วนมากก็สิบ่เอาไป ส่วนมากก็บ่เอาไปดอกไปง่ายๆ เพราะว่ามาดามเมื่อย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 ในการขน ขนย้ายนี่เมื่อยแรงพี่น้อง ยามเราไปเที่ยวไปหยังสิก็โอ๊ยปานย้ายบ้านปานย้ายบ้านอีหลีจ้ะ เพราะฉะนั้นยามไปสองคนตายายก็สิบ่เอาหยังไปดอกเอาแต่กระเป๋าเสื้อผ้าไปจ้ะ กินบ่อยู่ท้องก็อดเอาอดมากินอยู่บ้านจ้ะ อดมากินอยู่บ้าน คันไปกับลูกกับเต้าก็จั่งสิขนจ้ะ เพราะว่า จั่งใดก็เอาลูกไว้ก่อนจั่งซี้นะคันลูกกินบ่อิ่มบ่หยังสิมันงอแงจั่งซี้ก็ยากเราคือเก่าจ้ะ นี่ก็ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้จ้าไว้พ้อกันคลิป